คนเก่าเล่าอดีตเล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจประวัติศาสตร์หนไหนฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลอดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง คนเก่าเล่าอดีตวันนี้นะครับจะเสนอเรื่องราวที่แฟนรายการถามถึงกันมาก็คือเรื่องของพระมเหสีและพระราชโอรสของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับเรื่องราวจะเป็นยังไงครับเราไปฟังรายละเอียดได้จากผอ.ธงชัยตั้งเจริญกุลเชิญเลยครับผอ.ครับ
สวัสดีครับคุณภาวันสุดเกตดีเจปักกี้
ครับ
และสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
เรื่องพระมเหสีและก็พระราชโอรสของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่ เท่าที่จำได้นี่เคยนำมาเล่าแล้วในรายการนี้แหละนะครับแต่ว่ามันนานมาแล้ว
ครับ
หลายท่านอาจจะยังจำกันไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังคงมีคำถามกันมาบ่อยๆรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมชมศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์เจอผมก็ถามเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงพระองค์ท่านทรงมีพระมเหสีมีพระราชโอรสหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
ทั้งนี้ก็เพราะว่าข้อมูลในประวัติศาสตร์เนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยมันมีน้อยมากเลยเจปักกี้ บางท่านอาจจะค้นหาไม่เจอเลยนะครับ บางท่านก็เลยพานคิดไปว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักรบ รบมาตลอดชีวิตอาจจะไม่ได้คิดเรื่องนี้มั้งอะไรประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
ตอบว่าจริงๆมีนะครับมีนะครับมีทั้งพระอัครมเหสีมีทั้งพระราชโอรส ทีนี้เริ่มจากคำให้การของชาวกรุงเก่าที่บันทึกไว้ว่า เมื่อวันประกอบพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2133 เพื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา นะครับต่อจากพระราชบิดา ในวันนั้นเนี่ยได้ทรงประกอบพิธีสถาปนาอุปราช คือพระราชอนุชาเอกาทศรส ขึ้นเป็นอุปราชนะครับก็เห็นได้ว่า
ครับ
พระองค์ท่านเนี่ยทรงรักพระราชอนุชาเอกาทศรสนี่เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว เพราะว่าทั้งสองพระองค์ท่านนี่ก็เรียกว่าเจริญเติบโตคู่กันมา
ใช่ครับ
ตั้งแต่เมื่อครั้งที่ประทับอยู่ที่พระราชวังจันทร์เมืองพิษณุโลกเกิดที่นี่แล้วก็โตมาด้วยกันแบบนี้นะครับ ทีนี้คำให้การของชาวกรุงเก่าเนี่ยก็ยังบอกอีกว่า ในคราวนั้นเนี่ยได้มีการสถาปนา พระอัครมเหสี ขึ้นเป็นพระมณีรัตนาชื่ออย่างเนี้ยพระมณีรัตนานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนทั่วไปก็เลยเข้าใจกันว่าน่าจะเป็นมณีจันทร์ ที่ทรงคุกคลีกันมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็แปลว่าพระมเหสีก็คือพระมณีรัตนา คราวนี้สำหรับพระบรมพระราชโอรสนั้นเนี่ยนะครับ ในประวัติศาสตร์ไทยนี่หาไม่เจอเลยดีเจปาเก้
ครับผม
เราไปเจอบันทึกของบาทหลวงชาวสเปน ที่เข้ามาในกรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บาทหลวงที่ว่านี่ชาวสเปนนี่ก็บันทึกไว้ว่า ได้มีโอกาสได้ชมขบวนพยุหยาตราทางชลมารคหรือว่าการเสด็จทางน้ำเสด็จขบวนเรือทางน้ำเนี่ยนะครับ ก็เห็นขบวนเรือมากมาย มีเรือใหญ่3 ลำ ลำแรกนี่ก็เป็นเรือของพระมหากษัตริย์ไม่คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพร้อมด้วยข้าราชบริพาร ส่วนเรือลำที่สองก็เป็นเรือของพระอัครมเหสีมณีรัตนาพร้อมด้วยนางสนมกำนัน
ครับ
แล้วก็ลำที่สามอันนี้เป็นเรือของพระราชโอรสเห็นพระราชโอรสผู้ชายสองพระองค์
อืม
พร้อมด้วยหมู่พระพี่เลี้ยงนะครับ ทีนี้ในบันทึกของบาทหลวงที่ว่านี่ก็ไม่ได้บอกว่าพระราชโอรสสองพระองค์เนี่ยทรงพระนามว่าอะไรอันนี้ก็เลยไม่ทราบกัน ตรงนี้แหละก็เลยถือว่าเป็นหลักฐานว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงมีพระมเหสีและก็มีพระราชโอรสสองพระองค์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เสด็จขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาได้เพียง15 ปีก็เสด็จสวรรคต ในปี 2148 เมื่อเสด็จสวรรคตแล้วสมเด็จพระเอกาทศรส ก็ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาองค์ใหม่ตามกฎมนเทียนบานจากอุปราชก็ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ
ครับ
คราวนี้เมื่อ สมเด็จพระเอกาทศรสได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้ว ส่วนพระมเหสีมณีรัตนาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระมเหสีมณีรัตนาก็ ถวายบังคมลา ออกมาปลูกเรือนอยู่นอกวังหลวง แล้วก็ประทับอยู่กับพระราชโอรสอยู่นอกวังหลวงปลูกเรือนอยู่แบบนั้นนะครับ ก็ทรงประวัติศาสตร์บอกว่าทรงปฏิบัติธรรมนะตลอดพระชนชีพตลอดชีวิตเลย
ครับ
โดยสมเด็จพระเอกาทศรสพระมหากษัตริย์ก็ดีพระบรมวงศานุวงศ์ ก็ได้ทรงดูแลพระมเหสีมณีรัตนาพร้อมด้วยพระราชโอรสของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นอย่างดีเลยมาจนถึงสิ้นอายุขัยประวัติศาสตร์ว่าอย่างนั้น ทีนี้ส่วนการครองราชสมบัติ
ครับ
ก็เป็น สมเด็จพระเอกาทศรสตามที่ว่าก็ต่อด้วยพระราชโอรสของพระเอกาสมเด็จพระเอกาทศรสนั่นคือพระศรีสวภาพ พระเจ้าทรงธรรมต่อมาอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ในประวัติศาสตร์ก็ไม่ได้กล่าวถึงพระราชโอรสของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกเลย ก็เลยไม่ทราบกันว่าพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์นั้นมีพระนามว่าอะไรตามที่ว่ามาจนทุกวันนี้ ทีนี้เดือนหน้าดีเจบักกี้
ครับผม
เดือนหน้าเป็นเดือนกรกฎาคมนะครับ
ครับผม
ในเดือนกรกฎาคมนี้อยากจะเรียนให้ผู้ฟังล่วงหน้าว่า มีวันสำคัญเกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นั่นคือเป็นวันที่เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ 29 กรกฎาคม
สิ้นเดือน
ทีนี้ ที่เมืองพิษณุโลกเนี่ยเมื่อ 34 ปีที่แล้ว เราเคยจัดงานยิ่งใหญ่ที่สุดเพื่อเทิดพระเกียรติและก็เฉลิมฉลอง การเสด็จขึ้นของราชสมบัติครบรอบ 400 ปี เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2533 แปลว่า 34 ปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันพุธหน้าก็จะย้อนอดีตมาเล่าบรรยากาศการจัดงานครบรอบของราช 400 ปีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งที่เมืองพิษณุโลกก็จัดมาเมื่อ 34 ปีที่แล้วย้อนอดีตจะเล่าให้ฟังกันในวันพุธหน้าโปรดติดตามฟังกันต่อไป
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามฟังทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีตได้เป็นประจำทุกวันพุธท่านอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีข้อเสนอแนะแจ้งได้ที่สวท.พิษณุโลกโทรศัพท์ 055 267 049 หรือเพจ Facebook สวท.พิษณุโลก